จิรานน้ำเพชร พร้อมด้วยน้องกวาง
ดูสิเนี่ยพี่
เพคะ
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอจ๊ะ
โอ้ยดีสิเพคะองค์หญิง
เราเป็นผู้หญิงถึงแม้ว่าจะมั่นหมายกับเจ้าพี่ทิเบตราชามาตั้งนานแล้วแต่ว่าเจ้าพี่ไม่ยอมแต่งงานสักทีพี่ก็แนะนำให้ฉันมาขอความรักเจ้าพี่เลยแบบมันจะดีจริงๆเหรอ
มันได้สิเพคะยังไงมันก็ได้เพคะเพราะว่าผู้หญิงสมัยเนี้ยด้านได้อายอดนะเพคะ
จริงเหรอ
ใช่เพคะ
แล้วฉันสวยยัง
สวยเลยเพคะองค์หญิงร้องเรียกเลยเพคะ
ต้องเรียกก่อนเนาะ
เรียกเลย
<coughs>
เอ้ย
ยังเลย
เหมือนมีคนจะร้องเรียกนะพงษ์ท่าน
วันนี้ไม่มีใครเรียกนะปิดตำหนัก
จริงปะเนี่ย
เออ
หูแววยังไงวะกู
อ้าว
หูดีซะอีกอ่ะ
องค์หญิง ไปไหนแล้วเพคะ
รับรางวัลก่อน ขอบคุณนะคะ
ทำไมหน้าตำหนักพระองค์ท่านเสาไฟฟ้าสูงจังเลย
ไอ้บ้อง
แหมปากดีนะ
วันนี้นะปิดตำหนัก
ที่ตำหนัก
ขอบคุณค่ะ
แล้วเปิดเพลงให้เราฟังด้วยเราอยากฟังเพลง
อยากฟังเพลงอะไรพี่ค่ะ
คนของใจกับพ่อมดสิวะ
ได้เดี๋ยวหม่อมฉันจะ
วันนี้ไม่ให้ใครมารบกวนเด็ดขาด
เราจะปั่นยอดวิวกันเองก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไอ้บ้องเดี๋ยวมึงสอนท่าเต้นเพลงพ่อมดกูด้วยนะ
ขออนุญาตนะคะขอบคุณนะคะ
ให้ใครสอน
มึงอ่ะมึงสอน
มึงไม่เห็นในคลิปไหมกูยังตะกึกตะกักอยู่เลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆใน TikTok ด้วยนะคะ
องค์หญิงไหมคะ
เดี๋ยว ลองเรียกก่อนใช่ไหมจ๊ะ
เอาเลยไหมคะ
สุดหล่อ สุดหล่อจ้า หนูมาแล้วจ้า
ไอ้บ้อง
พี่ค่ะ
มึงไม่ได้ยินคนเรียกหรือไง
มีที่ไหนล่ะ
ไอ้ตอนเขาไม่เรียกมึงหูแว่วพอตอนเขาเรียกมึงนั่งนิ่งบ้าปะเนี่ยมีคนมาเรียก
จะได้เรื่องไหม
อาจจะเป็นพระคู่มั่นของพระองค์ท่านก็ได้
เรียกแบบนี้ไม่ได้ยินเหรอ
เอายังไง
ลุงจอย เรียกสุดหล่อไม่ได้ยินอ่ะ
ใครเขาไม่เรียกลุงจ่อย
ไอ้บ้อง
เอาไงพระองค์ท่าน
สุมายาแน่
ใช่แน่นอน
มึงไปบอกนะ
ได้ผลแน่ใช่ไหมอ่ะ
บอกว่ากูไม่อยู่
ให้หม่อมฉันออกไปบอกองค์หญิงสุมายาบอกว่าองค์ท่านไม่อยู่ทั้งที่พระองค์ท่านก็อยู่ในตำหนัก
ก็ไม่อยากเจอหน้าบอกไปเลยว่าเราไม่อยู่
ให้หม่อมฉันออกไปโกหกอย่างที่หม่อมฉันเคยพูด
ไม่เห็นออกมาสักทีเลยอ่ะ
ใจเย็นๆสิเพคะเดี๋ยวก็ออกมาอุ้ยมาแล้วเพคะ
นี่
ถวายบังคมพระยาองค์หญิง
ฉันเรียกสุดหล่อของฉันจะไม่ได้เรียกหมื่นบ้องสักหน่อยทำไมสุดหล่อไม่ออกมา
เออ
คือตอนนี้ สุดหล่อและหล่อที่สุดเขาไม่อยู่
ไม่อยู่
เขาใช้ให้หม่อมฉันออกมาบอกองค์หญิงว่าเขาไม่อยู่
เอ้า นี่ตั้งสติหน่อยหมื่นบ้องสรุปเจ้าพี่อยู่หรือไม่อยู่
หมายความว่าไงเนี่ย เออ
อ้าวองค์หญิงเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
ทำไม
ถ้าพระองค์ท่านไม่อยู่แล้วใครจะใช้หม่อมฉันมาล่ะพะยะค่ะ
เอ้า
แต่เขาไม่อยู่
แล้วจะทำยังไง อะพี่แล้วก็บอกเขาไม่อยู่อ่ะ
เดี๋ยวหม่อมฉันคุยเอง สรุปว่าอยู่หรือไม่อยู่จ๊ะ
เอาทำไมล่ะก็บอกอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่แล้วเขาจะใช้หมื่นบ้องมา
ก็แปลว่าเขาอยู่
ไม่อยู่
อ้าว
มึงเล่นลิเกอะไรวะงงปะเนี่ย
มึงอะพูดยังไงเนี่ยให้งง
กูพูดถูกแล้วแต่กูงงหรือเปล่า
เออเอางี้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 นะ
ไหวไหมเนี่ย
พระองค์อยู่ข้างในใช่ไหม
ไม่อยู่แต่เขาใช้กูมา
เออแล้วมึงดูแล้วมึงทำตามนะรู้หรือเปล่า
หน้ามึงตึงมากเลยมึงรู้นี่ฟาง
เออโบทอกกำลังทำงานเว้ย <laughs> ล้อเลียน
มึงพูดจะขายหน้ามึงทำอะไร
องค์หญิงไหมคะ
จะได้เรื่องไหม
องค์หญิง องค์หญิงดูหม่อมฉันนะเพคะ
คนบ้าอะไรฉีดโบท็อกซ์อย่างกลางกระหม่อม
ดู
มือเด็ทำมันก็ต้องตึงทั้งหน้าไหมล่ะ
เออเหลืออย่างเดียวมึงก็ไม่ตึง
เออ อะไร
หูไง
เออ ดูหม่อมฉันนะเพคะดูก่อนดูแล้วทำตามนะเพคะจะได้ทีนี้เลยนะเพคะ
ให้ฉันทำยังไง ได้จ้ะ โอเค
บ้อง
บ้า
ดูนะและทำตาม
อืม
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่
โอ้ my god
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ไปบอกที่เบตราชาองสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ป้าป้าป้า
พี่
แบบนี้เลยไหมคะ
ทำไม่ได้หรอก
อุ้ยไม่ได้นะไปเข้าหญิงถ้าไม่ได้เราอดเลยนะไป
เฮ้ยมันต้องทำจริงๆหรอ
นิดเดียว
นี่จะบอกเลยนะรู้หรือเปล่าว่าเล่นเรื่องนี้ทีไรอะฝืนตัวเองทุกทีเลย
อย่าไปฝืนไม่เข้าหญิงเอานิดเดียวพอน่ารักน่ารักแต่พองามไหมคะ
ต้องทำใช่ไหมจ๊ะโอ้ถ้าอย่างนั้น
ใช่ไหมคะ แบบนี้เลย
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเพราะทำดีๆที่เราเป็นนางเอกนะจะไปทำแบบนั้นมันไม่ได้เลย
ใช่ไหม ได้เลยไหมคะ
ขออนุญาตนะคะแฟนคลับพี่ๆที่น่ารักแม่ๆที่น่ารักทุกท่านคือว่าวันนี้บทมันมาให้หนูต้องทำแบบนี้จริงๆแล้วหนูไม่ถนัดเลยจริงๆต้องขออนุญาตก่อนนะคะอาจจะไม่ถูกตาต้องใจไปบ้างนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะ
ต้องทำใช่ไหมจ๊ะ
นิดเดียวพอนิดเดียวก็ได้ไหมคะ
นิดเดียวนะ
อันนิดเดียว
ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ป้าป้าป้า
โอ้โห
ป้าป้าป้า
เอาหญิง
ติ๋งแน่ติ๋ง
เอาหญิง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 แรงกว่าหม่อมฉันอีกนะไหมคะ
ไม่ได้เหรอ
ได้ไหมคะหญิง
ได้แล้วใช่ไหม
องค์หญิง
ทำไม
หม่อมฉันให้อีก500ขออีกรอบ
เฮ้ยนี่น่าเกลียดมาก
โอ้โห มันดูไม่ทันนะองค์หญิง
มัวแต่คิดอะไรอยู่เราดูไม่ทันอ่ะ
ก็หม่อมฉันดูไม่ทันน่ะ
อยากดูอีกรอบนึงเหรอ
อีกเที่ยวหนึ่ง อีกเที่ยวหนึ่ง
ก็บอกว่ามันขัดเนี่ยมันทำไม่ถนัดเนี่ย
ไอ้บ้อง
ดูไม่ทันอะไร
ไอ้บ้อง บอกเขากูให้อีก200กูดูด้วย
โอ้ ให้น้อย
เดี๋ยวนะ
700แล้วเนี่ย
นี่เขาให้ตั้ง500นู่น200เองเหรอ แหม
700แล้วหญิงทำหน่อยเร็ว
อยากดู
อีกรอบหนึ่ง
อ่ะอีกรอบนึง ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ ติ๋งแน่ติ๋งแน่ติ๋งแน่ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า ป้าป้าป้า ป้าป้า
เออทำไปด้วยบอสทำไปด้วย
สุดยอด
โปรดก่อนที่เบตราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้า ป้าบป้าบป้าบ ป้าบป้าบป้าบ
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้าไป
ป้าบป้าบ
ไป
ป้าบป้าบ
ไม่ป้าไปแล้วไป
ไม่น่าเกลียดใช่ไหม
ไม่น่าเกลียดไหมคะมาแล้วไหมคะ
โปรดก่อนองค์สุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
เร็วๆเข้าบอส
เร็วๆเลย
โปรดก่อนที่เบตราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้า ป้าบป้าบป้าบเอ้าป้าบป้าบป้าบเอ้ย
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า ไป
ป้าบแดง
บ้าอะไรของมึง ไป
ได้เรื่องไหม
โปรดก่อนองค์สุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ไปบอกที่เบตราชาว่าสุมายามาขอขึ้นเฝ้า
เร็วๆบอส
ให้มันได้เรื่องด้วยนะบ้อง
โปรดก่อนที่เบตราชาองค์สุมายามาขอขึ้นเฝ้าป้าป้าป้า ป้าป้า
ไปบอกกับสุมายาที่เบตราชาไม่ให้ขึ้นเฝ้า
ป้า
ป้าป้าป้า
โอ้โหไอตัวนี้ผิวกว่ากูอีก
ไป
ได้เรื่องไหม
โปรดก่อนองค์สุมายาที่เบตราชากำลังชักว่าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
ให้ขึ้นเฝ้า
อ๋อ
ให้ขึ้นฟ้าได้แล้วเหรอ
ข้าเข้าได้แล้ว
นี่ฟาดแน่เลยพี่เอาไป
องค์หญิงพี่บ้านเลยองค์หญิง
ไอ้บ้องนั่น
จ๊ะเอ๋
สุมายา อ้าว แล้วเข้ามาได้ยังไงเนี่ยฮะ
อ้าวทำไมจะเข้ามาไม่ได้ล่ะเพคะก็หมื่นบ้องบอกว่าให้หม่อมฉันเนี่ยมาขึ้นเฝ้าได้เลยเพคะ
ใครบอก
หมื่นบ้องไงเพคะ
ไอ้บ้องบอกเหรอ
ใช่แล้ว
ไอ้บ้อง กูบอกมึงว่ายังไง
อ้าวก็พระองค์ท่านบอกว่าบอกอย่างที่เคยทำผมฉันก็ไล่ผู้หญิงเข้าห้องแล้วเนี่ย
กูให้ไปบอกว่ากูไม่อยู่
วันนั้นมึงสั่งกับกูอย่างนี้เอส ก็จำได้อ่ะ
กูที่เบต
กูพูดอีกไงเอส กูรอร่วมครึ่งชั่วโมง ไม่สตาร์ทรถให้กูด้วย ขังกูยังหมาในรถ
รถกูแอร์เสีย นอนเก็บตังค์มาด้วยตังค์หล่น สุมายา
หม่อมฉันอยู่นี่เพคะ
เจ้ามาทำไมเนี่ยฮะ
อ้าวเจ้าพี่ ก็หม่อมฉันเนี่ยมาหาเจ้าพี่เพราะว่าเราสองคนเนี่ยมั่นหมายกันมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่เจ้าพี่จะแต่งงานกับหม่อมฉันสักทีล่ะเพคะ
ก็มั่นหมายมันก็ยังไม่ถึงกำหนดแต่งงานนี่จะมาเร่งรัดอะไรอ่ะ
ก็อยากแต่งงานแล้วอุ้ย โอ้ my god
อะไรอีกอะ
เจ้าพี่หน้าคุ้นมากเลยอะเพคะ
คุณใครอะ
วันเนี้ยหม่อมฉันน่ะไปเลื่อนเจอคลิปหนึ่งใน TikTok มาเจ้าพี่หน้าเหมือนคนนั้นเลยเพคะเนี่ย เขาเป็นนักร้องอะที่เขาร้องเพลงเนี้ยเพคะ
เพลงอะไร
จะเลิกน่ารักกี่โมงพ่อมดจะได้ทำใจจะเลิกน่ารักเมื่อไร มน
อ้าว
ใจจะเอาเธอลง
เคิมตามยังไงเนี่ยเฮ้ย
อยากให้เธอรักเธอลงฉันคงต้องใช้หัวใจมาเป็นแฟนฉันได้ไหม เมื่อไร จะตอบตกลง
ไม่ชอบ
เอ้า ทำไมไม่ชอบล่ะ
ไม่ต้องมาร้องให้ฟัง
วันนี้เขามาปากหวานเขาเอาใจพระองค์ท่านน่าดู
หัวใจ ไปหาน้องเจนจึงมาให้เห็นเพราะไม่อยากเว้นช่องว่าง พี่เอ็ก
อะไร
ทำเป็นเมินเมินหางอะไรเหรอเพคะ
เอา ไปเลย
น้องอยากเคียงข้าง
คอยิ่งไม่ดีอยู่
กับพี่ เอารักมาให้ผู้ชายในฝันให้พี่มาฟัน ของฟรี
โอ้ สุมายา มันจะมากไปแล้วนะ
เขาไม่ชอบ
รักใช่ไหมเพคะ
เอาหญิงกลับไปเถอะพาหญิงกลับไปดิ
ไม่รักเหรอ
นิสัย ฉันแย่หญิงแม่สุมายามาทำรอยหน้าเสนอ
น่า
ผู้ หญิงขายใจ ไม่เคยเจอใหญ่มาเสนอแบบนี้
อะไรล่ะ
น้องเจกีฬา มาพาเหลวไหลพ่อมดต้องเอาไม้ ไล่ตี
โอ๊ยไม่ตายแล้วทำอะไรอ่ะ
ไม่ยอมใช่ไหม
จะพี่จะทำอะไรเพคะ
อย่าปั้มใช่ไหมล่ะนิสัยไม่ดีจะตี
จะตีหมอฉันเหรอเพคะโอ๊ยตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อมดจะตีแม่มดแล้วจ้า
ใช่ เฮ้ย
ช่วยด้วย โอ๊ยช่วยด้วย
ไปเลย
ติดตามรับชมการแสดง
สุมายา